สวัสดีครับกับผมมีนาว่าแทนคุณ channel กันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ มาประกาศนะฮะว่าผมจะ cast Minecraft บวก cast เกมอื่นไปนิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ได้เปลี่ยน skin ประจำตัวแล้วนะฮะตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะ แค่ฮะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่แถลงการแบบนั้นเฉยๆครับ ก็คือแบบ มาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่าผมจะถ่ายคลิปน้องคลิปนี้ แล้วผมก็จะลองถ่ายคลิป Minecraft ด้วยนะฮะ หรือไม่ก็ภาคการ์ตูนนะครับผม ประมาณนี้ <coughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คือแบบว่า เดี๋ยวต่อไปนะฮะผมจะสอนวิธีการร่อน Elytra อย่างถูกวิธีนะฮะโอเคนะฮะ ผมจะสอนให้นะฮะว่าร่อนยังไง นะฮะผม โอเคฮะ ถ้าสังเกตนะฮะว่า Elytra เนี่ยจะสามารถร่อนประมาณ2ระดับลงได้ ก็คือแบบนี้ครับก็คือ ถ้า1บล็อกเนี่ย เราแบบว่าเราจะบินอะไรไม่ได้เลย ก็พอบินได้บ้างแต่ไม่สูงนะยิ่งสูงเท่าไหร่ Elytra เนี่ยมันยิ่งร่อนเร็วขึ้นเท่านั้นก็ร่อนอยู่ ก็ดูนะฮะระดับ3ก็ทำได้ถึงขนาดนี้แล้ว ความลับของ Elytra ก็ประมาณนี้นะคะก็คือมันยิ่งสูงมากขึ้นเท่าไหร่คุณยิ่งร่อนไกลขึ้นเท่านั้น ประมาณนี้นะครับถ้าผมจำได้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่าสูงๆนะครับผม ไม่รู้ Elytra จะบินได้ไหมนั่นแหละก็คือเป็นนะฮะ ยิ่งสูงเท่าไหร่คุณเนี่ยว่ายังไงเดี๋ยว คุณยิ่งบินไกลขึ้นเท่านั้น โอเคนะฮะ อุ้ย พยายามแบบนี้ถ้าขามันเริ่มแตะขามันเริ่มสั่นเมื่อไหร่แสดงว่าขามันเริ่มจะแตะพื้นลงนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับความรู้ของ Elytra ให้ ความรู้เรื่อง Elytra ความลับเรื่อง Elytra นะฮะเมื่อขามันถึงจะแตะพื้นเนี่ยและมีอีกสิ่งอย่างหนึ่งที่คุณคิดว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ก็คือ เมื่อคุณลาวาแล้วก็ ท่านนะครับ คุณก็ อันนึงครับที่ทำยังไงนะผมจำไม่ค่อยได้เมื่อคุณว่ายในลาวาคุณก็จะเหมือนเราเนี่ยแบบว่ายน้ำจริงๆนะฮะ เดี๋ยวจะสาธิตให้นะครับผม ก็มันเป็นแบบว่ายังไงเนี่ยก็คือลงลาวาปุ๊บคุณก็กางปีกโดยที่คุณไม่ได้บินอะไรเลยมันก็ถือว่าเพ้อนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นน้ำเนี่ยและก็อีกอย่างหนึ่งที่เพ้อที่สุดก็คือเมื่อคุณอยู่ในน้ำเนี่ยคุณแต่ว่าคุณจะไม่สามารถกางปีกในน้ำได้ก็คือเขาปรับบั๊กนี้แล้วแต่ในบั๊กในคอมก็ยังเห็นอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะฮะ เมื่อ Elytra ที่ไปสู้กับ นี้สิ่งนี้เนี่ย คิดว่า รอดแน่นอน 100% ครับเพราะว่าเรามีปีกครับผม เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อ๋อจริงด้วยผมลืมปรับเกม ให้มันยิง ลอยมาใส่ผมเลยนะฮะ เห็นไหมเราก็จะมีโอกาสรอดมากขึ้นเมื่อคุณใส่ปีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับความรู้เบื้องต้นสำหรับ Elytra นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ใช้ในการบินอย่างดีโอ้ย โอ้ยนะครับผม โอเคก็ไม่มีอะไรมากหรอกมาอธิบายเรื่อง Elytra นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย